โอ้มันแม่นบ่นี่เลือกแท้เข้าหยังอันนี้ โอ้ย ตายแล้วนี่ บ่งามแท้ใดเข้าก็ได้พี่น้องเอ้ย เอ้อเจ้า
มันรถให้งามออกบ่ได้
เออตากล้องไผตัวนี้ พี่น้อง <laughs> ฮะพี่เบื้องหลังโดยสบายดีสบายดี เบื้องหลังการถ่ายทำ <laughs> ไม่กับผมมีโอ้ยเอาไม้กระชันเจ้าไปใช้ไม้กระชันเจ้าน่ะ จอดอยู่พู จอดไว้หลังพู พี่น้องเอ้ย เอา กราบสบายดีและสวัสดี เบิร์สุขูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อยามบ่ายๆแดดฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเอ้าพี่น้องเอ้ยบอลี่ สิไปเกี่ยวข้าว ซอยประตูก่อน นะนะพอบ่เตียงบอลี่แล้วเพิ่นลงไปเกี่ยวอยู่นี่อยู่หลังบ้านนี่พี่น้องเอ้ย อ่าพอดีคือว่ามีคนงานมา เกี่ยวว่าซั่นเนาะ อ่าสิแม่นจะคนสี่ห้าคนบ่พี่น้องเอ้ยนี่ก็อีกคนหนึงเนาะเพิ่นกำลังมาพี่น้องเอ้ย บ่ไปนำบ่
ฮะ สบายดีพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่ยาว
ไปอีกอะจังว่าเนาะ
เออ
ไปเอาพุ่นก่อน
โดย
ไปเอาพุ่นเดี๋ยวสิไปเอาพุ่น
ไปเอาพุ่นไปพุ่นเอาพี่ลุงเฮิมบ่เชียงก็อยู่มื้อนี้บ่จันก็จ้างพี่น้องเอ้ย
สี่สิบแม่น้ำมั้งแม่นบ่นี่ก็แม่นบ่
เออคือ
สี่สิบสาม
สี่สิบสามพันเนาะคือพอดีทางบ่เตียงเพิ่นว่าสิเอาทีมน้องมวยมาเกี่ยวอยู่แต่รอว่างก่อนพี่น้องเอ้ยมันมีนาอยู่บ่หลายอยู่หลังบ้านนี่แหละเนาะจักไห้
ดอกหมูแล้วก่อน
จักไห้หั่นแม่
สี่ไฮ
สามสี่ไห้นึงเนาะต่อไปจากหลังบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเอาน้องมวยมาเกี่ยวสักมื้อหนึงก็ แล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะอาจสิมีหญ้าในเบิ่งนี่เพราะว่ามันเป็นนาวานเด้จักเป็นจั่งใดบ่ลีก็ยังบ่ได้ลงเบิ่งเดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะโดย อ่าพี่น้องเอ้ย
หน้านั่นหน้านี่คือกัน
โดย นาวาน วานไปเลยบ่น่ะ มายาวก็หากันมาแต่อันนั้นเนาะ
อืมไปมีหาเวียกอยู่มื้อนี้
คาเวียกอยู่ คาเวียก <laughs> ไปใช้ทางไปทางไหนเมื่อวานนี่
หาเวียก เมื่อวานนี้บ่
ออกนาบ่เจ้ากะ
เกี่ยวกับเอ้ยกันเลยกัน้
โอ โดยโดยบ่เชียงก็อยากลงไปอยู่บ่ลีก็ได้ว่าสิลงไปหาบ่เชียงในมานี่เพิ่นเห็นแต่พ่อเกี่ยวข้าวเลยแวะลงนี่ก่อน เนาะจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้จักหน่อยได้เอาไปมาก็ค่ำแล้วก็เมื่อเลย
ทำไปได้เนาะ
ก็ค่ำแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย
สามโมงเลย
<laughs> เออไปซั่นบ่ยาวเจอกันเด้อบ่ลงกันบ่เจ๊ทองก็อยู่นี่ได้ <laughs> เจ๊อ้วนเจ๊อ้วนพี่น้องเอ้ยโดยโดย ไปพี่น้องเอ้ย อ่าติดต่อ สวนไม้สวนตอก ต้นนี้ยังนี่ เรียกต้นหยังต้นหญ้านี่เนาะ ต้นลำไยบ่ ที่ทางบ่เตียงเพิ่นปลูกไว้เนาะ อ่าบ่ติบ่เรียกยังบ่ได้มาเลาะเบิ่งจักเทื่ออยู่ เพิ่นปลูกไว้ให้เป็นร่มเป็นเงาเวลา อัน อันนั้นก็ยามค่ำยามคืนเราอยากมานั่งสงบเงียบๆนั่งอันภาวนาก็ได้เด้พี่น้องนี่เนาะเป็นที่สงบร่มเย็นหลังบ้านนี่ โอ้ยเข้าท่าเข้าท่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจ้ะ โอ้เนาะมีแต่หญ้าแท้นี่ให้นาก็ได้ พี่น้องเอ้ย อืม ใส่เป็นได้ได เบิ่งก่อน อันนี้มันยังคือโกนกักว่ากะซะ โอ้ เนาะ บ่งามพี่น้องเอ้ยเนาะหน้าว่านเข้าปลอมใบแลมอันนี้ เลือกแท้อันนี้ อ่า เข้าบ่งามเลยอันนี้เนาะ อืม ใช่ใช่ โอ้มันสิแล้วจักเทื่อเนาะ บ่แล้วง่ายเด้แบบนี้พี่น้องเอ้ย เออ โอ้ยเมื่อยแท้นี่ โอ้ ที่แล้วคนอ้วนพี่น้องย่างน้อยหนึงก็งาบงาบเลย โอ้มันแม่นบ่นี่เลือกแท้เข้าหยังอันนี้ โอ้ย ตายแล้วนี่ บ่งามแท้ใดเข้าก็ได้พี่น้องเอ้ย เอ้อเจ้า
มาออกอันรถให้งาออกไปเลย
เออตากล้องไผตัวนี้ พี่น้อง <laughs> ฮะพี่เบื้องหลังโดยสบายดีสบายดี
ต้องไม่อ้วน
เบื้องหลังการถ่ายทำ <laughs> ไม่กับผมมีโอ้ยเอาไม้กระชันเจ้าไปใช้ไม้กระชันเจ้าน่ะ
ไม่ไม่กับมี
ไว้กับฉันถอดแบตมันเบิดไว้นะ
อันคอยโตคอยซื้อมาให้นะบ่ เออมันอยากตายเลยติ
ตายแล้ว
<laughs> มันนอกเลย บ่มีแต่หญ้าแท้นี่ พี่น้องเอ้ย เนาะ ที่ได้จักสอบเด้นี่ อารมณ์อารมณ์อันนี้พี่ พี่น้องเอ้ย
งามคักขนาด
งามเกิน
งามเกิน
งามเกินงามเกินพี่น้องเอ้ยเอาตากล้องอ่ะเอาสีแล้วเจ้า อันน่ะ <laughs> สต็อกก่อนสต็อกก่อน สต็อกบ่ได้ใช่บ่เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจับรถอ่ะ โอ้ยชิพี่น้องเอ้ยโดย อืมเจ้าก็พูดว่าเนาะ
รถบ่มีขา
แล้วก็ เกี่ยวเข่ากับจับกล้องนี่ได้เมื่อยกว่ากัน
จับกล้องเนาะ
<laughs>
จับกล้องไว้กว่าว่ะ
เออ เออ
ไปเกี่ยวข้าวฉัน
เออ พี่น้องเอ้ยเอ้ยนอ
เกี่ยวข้าวฉัน
สบายดีสบายดี
โอ้ย
อ้าวนี่อันนี้นี่
ยังน่ะ
เอา
เย็นเย็น
โอ้ยชิได้นี่
โอ
แจกแจกแจก้ แจกได้ชำนี่แหละ
ขอบใจเด้อเนาะ
โดย
จิตจิต
เอาพี่นะ
พี่น้องเอ้ย
กินได้พี่น้องเอ้ย
เที่ยวของดีของการ
โอ้ยชิ
โอ้ไร
โดย
ใจกับ
<laughs>
เพิ่นว่าจับกล้องเมื่อยกว่าก็เลยให้เกี่ยว
เนาะ พี่แล้วก็มาถามแล้วพี่เป็นอะไร จับกล้องมันคือเมื่อยแท้ พี่น้องเอ้ย
เมื่อยเพิ่นว่า เกี่ยวเข่าก็จับกล้องเมื่อยจับกล้อง
<laughs> บ้าอันรถห้างนะบ่แม่นบ่เจ้านะบ่ ใช้รถเจ้าน่ะ
ห้างห้างเอาไปบุ
ฮะ ใช้ใช้รถเจ้าไปใช้รถเจ้าน่ะ
ไปแปลงนะ
ไปแปลงแล้ว
หมอเลย
ไปโรงหมอเลย
เออ
จักแสนเพิ่นว่า
เออ
เจ็ดแสน
เออ เออ
ยังแน่น่ะ
เออ
ผ่าจักเนาะ
น้องชายเจ้าบ่
แม่น
น้องเท่ๆนี่บ่
แท้ๆ
อื
พ่อเดียวแม่เดียวกัน
ม อ่าน้องชายชาวทองพี่น้องเอ้ย
ไปผ่าตัดได้ขนาดนั้น
เออ
เป็นทิศเด้
ฮะ
เป็นเป็นทิศยังไม่ได้ขี่อยู่
เป็นอาทิตย์เลยใช่มื้อนั้นคือเห็นขี่อยู่ จันฮอดอาทิตย์ช้ำ บอกไปเลย <laughs> น้าบ่เกี่ยวน้าบ่เตียงมื้อนั้นบ่ทันฮอดอาทิตย์ช้ำ
มันสิฮอดทิศแล้วนี่
<laughs> โอ้ไปดีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยอันนี้เนาะ
เกี่ยวของงาม
งามโพดอันนี้
หญ้าหลายปีนี้
อย่าหลายปีกายนี่งามกว่านี้บ่พอ
บ่ทำนี่แหละเขาก็มันหักแต่ว่าบ่มีหญ้า
มันบ่มีอ่ะติ อืม
หมากมันงามนะอันนี้
มากมากงามเนาะ
มักใช้ดี
อืมอืมอืม
เขาก็บ่งามปีกายก็ทำนี่แหละมันหัก มันบ่มีหญ้า
คำดำเอาสิกว่านี้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โย่
อืม ปีหน้านี่ดำเอาปีหน้านี่ จ้างเรานี่ได้นี่มาดำนะ คักกว่าพี่น้องเอ้ย
ตามธรรม
<laughs> มาฮอดยามดำก็จ้างคนก็ยากอีกได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นว่าสินั่นอีกได้ ถ้าบ่เป็นหยังดอกทีมน้องมวยน่ะสิยังอยู่ดอก ปีหน้านี่ก็สิบุญญาติกันอีกบ่ เออ มีจักให้นี่พอฮอดใช้นี่
โอ้รักไข่โห
ลุมพุ่นบ่
เออรักไข่แต่
เออ
ผู้ไปใช้ข้าวสูงๆนะให้สูงๆนะ
พุ่นบ่
ที่เขาม่วงนะ
หนึ่ง จักให้หนึ่งสองสามสี่ให้บ่
แมน
สี่ทั้งให้นี่บ่
แมน
เออเออ
ไอ้ตรงสูงนะงามอยู่แถวนะ
ทีละเออ นี่มันอยากโน้นเนาะ นะโน้นพี่น้องเอ้ย
ที่ให้
อื
ในเกิดมันให้ห้องมึง
ฮะ
ให้ไง เกี่ยวเขางาม
เออ
แต่ว่าซ้ำนี้นะเข้าไปกายทางหญ้าบ่มี
<laughs> เออ
หญ้าตอนนี้มันก็บ่หลาย
ไอ้กุ้มบุปผาเลยนี่
เป็นอะไรนะอ่ะพอ
<laughs>
โอ้ยชิ
ไอ้กุ้มบุปผา
เอาไปให้เพิ่นน้ำแน่เพิ่นเอาชี ชีได้นะ อืม โอ้ยอยู่นี่แฮงอันนี้นี่พี่น้องเลยเนาะ อ้าว
อันตรายมันแต่ฝนมา
โดย
ตอนนอนลี่อยู่ป่าหยามันบ่เห็นหรอ เนี่ยมันมีละเว้ยมือปลา
อ่ะ
ย่าย่างกรกเรียแท้นี่ เกี่ยวฮอดบ่เบิดนะนี่พี่น้องเอ้ย
แบบขั้นขั้นแบบนี้เขาตัดเอาพอดีกำได้ก็ได้ยกไปนี่เอาหมากมันแต่หมากมันนะ แบบนี้มันตัดบ่ได้มันยากหลาย
เนาะ พี่นะพี่น้องเอ้ย นี่ยังลงน้ำลายอยู่ได้นี่น่ะ
หลายแล้ว
เฮ้ย
หยา
<laughs> อืม
มันนี่ใครอยู่วิทย์ตรงนี้แหละ คุณก็มีอยู่กับใครอยู่เลยนะ
มันต้นหนาไอ้กุ้มยังงามอยู่เนาะ
ฮะ
มันอยากสูงๆเนี่ยมันนี่
อืม
บ่ให้นี่เบิดให้เลยนะนี่
บ่ไทยแล้วหัก
เบิดให้เลยมีแต่หญ้า
หักใครอยู่หมาก <laughs> วางนี่ได้เต็กหมาก
อืม พี่น้องเอ้ย
เกี่ยวสั้นๆเพราะว่ามัดได้นี่นะ
คักกะลีเนาะนี่
ที่หม้อแล้วก็บ่แตกวะ
<laughs> เออแม่นเด้เนาะ หญ้ามันหับเด้
นั่งล้นอยู่
อ่าอ่าอ่า คัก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  พี่น้อง
ไปอยู่พุ่นแต่ว่ามีอยู่หญ้าหักใครก็ตัวนี้แน่
เกินเกินอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้นั่นบ่บ่ได้เลือกบ่เกี่ยวหำกับหญ้าเลยบ่
ทำเลย
บัดปั้นมันสิ
ทำเลยแบบนี้ได้อยู่
ปั้นมันก็ได้แต่มากมันเนาะ
ทำเลยได้อยู่แบบแบบนี้บ่ได้แบบนี้
อืม
<laughs> มันเหลือเกิน
เนาะ บัดปั้นได้มันสิเป็นได้ไดนี่
เกี่ยวแต่เช้ายังบ่วิทย์อยู่หลักฐาน
เกี่ยวตั้งแต่จักโมงน่ะชุมเจ้า เกี่ยวแต่เช้าพุ่นบ่ก็ได้ซำนี้บ่ <laughs> เออ โดย เท่าไรเพิ่นให้มื้อเท่าไรน่ะ
หนึ่งแสน
ฮะ
หนึ่งแสน
มื้อละแสนบ่ อ๋อเพิ่นเพิ่นให้นี่ได้หลายแสนอยู่เบิ่งนี่
ยุบยุค่ารถน่ะ
เออ <laughs> ค่าแปลงรถเท่าไรก็ค่าแปลงรถเท่าไรก็
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนพู อ่าโต พี่น้องเอ้ย อ่าเบิดอยู่นี่คันเกี่ยวสองคนแล้วนี่ได้อยู่ค่ารถแล้วนี่ <laughs> จะพอให้นี่ได้ กันให้เราเกี่ยวสองคนแล้วได้
ยุบยุค่ารถเนาะ
จุบได้ บ่แม่นมันสิแล้วง่ายปานใดวะผู้ <laughs> พี่น้องเอ้ยมันมันเกี่ยวลำบากเลยนี่เนาะ อืม เดี๋ยวพังเบิ่งน้องหมวยว่างสิคือได้ยินบ่เตียงเพิ่นว่าเพิ่นอยากเอามาเกี่ยวอยู่เพิ่นสิคิวจองคิวยากอยู่ได้บัดนี้น้องหมวยก็ได้
แล้วแล้วแล้วสิพ่อบ่ค่ะรถเราบัดนี้เอาน้องหวยมาเลย
พี่นะ ฮะ
แล้วสิพ่อบ่รถเราบัดนี้
เอาก็ทำงานอื่นนำแล้วงานอื่นก็มีอยู่
บ่
ทางอื่นก็มีคือกัน
มีบ่ทางอื่น
อ่าพี่น้อย
เราก็อยากมาแต่หน้านี่บัดนี้เราหูแต่นี่
ฮู้แต่นี่ติ
อืม ไปให้ไปให้ไปทางอื่นแล้วไม่ได้ไปได้บ่เกตตัวนี้
บ่ไปบ่
โอ้ย
เอากระจาแฮงทำกันมันเป็นได้ไดน่ะ
เพิ่นบ่จักเด้
อยู่นี่เพิ่นเลี้ยงดีบ่
เดี๋ยวว่าอยู่นี่อยู่นี่แล้วเพิ่นมาเพิ่นจักเด้หม้องอื่นน่ะบ่ไป
พี่น้องเอ้ยโอ้เกินอีหลีนี่เนาะ
เกินนะ
อืมดำเอาดำเอาปีหน้านี่ดำเอามันบ่มีไผอยากดำเนาะเมื่อยพี่น้องเอ้ย
คือน้ำทั้งหลวง
บ่มีคนดำ
เพื่อสิแล้วผู้ผู้
คือน้ำทั้งหลวงเท่าไหร่
เนาะ
ให้ยัง
ตอนลงมาก็มีบางช่วงบางตอนนะหญ้านะ แต่งามอยู่
มีไฮนี่กับไฮไฮนี่น่าสินักกว่าหมู่เบิ่งนี่เนาะนักกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย
หญ้านะ ไอ้นี่หนักกว่า
ไฮนี่นักกว่าหมู่เนาะ
ไอ้กลุ่มมาเศร้านี่เราเฮ็ดเป็นไข่เมื่อไปยังเหรอ
วางแผนกันดิ
เฮ็ดได้ไดก็
เฮ็ดเป็นไข่เมื่อมันยังสิ
เฮ็ดเป็นปวดหัวเป็นไข่แล้วเนาะ เป็นกี่ไร
เป็นไข่ละเมื่อได้
เอออ่ะเพิ่นก็ได้คือกันเจ้าก็ได้ค่าแรงบ่เต็ม
หาเลยลงเนาะ
ได้ก็ยาได้เดี๋ยวนี้เพิ่นน่ะ
เออบ่ได้ก็อย่ายอมบ่บ่ได้ก็ยอมเมื่อมันบ่ไหวติ
แล้วเดี๋ยวมันเข้าที่ทางนะ
<laughs> พี่น้องเอ้ยบ่ได้ก็นอนกิ้งเกือกไปเดี๋ยวพอมันได้เวลาค่ำแล้วก็รับเงินก็เมื่อได้แสนหนึ่งคือเก่า
นอนทับไปได้ดิ
แม่นกิ้งเกือกล้มไปล้มมานำมื้อนี้ได้
ผลงานแบบยังบ่ไปคืบหน้าบ่ใจขึ้น
<laughs> เอ้าใครมันก็เต็มมืออยู่ว่าเฮ็ดได้เราก็บ่ได้หนีไปไสเราก็ได้
เธอละเส้นแล้วเนาะ
บ่จ่ายก็ให้เอาแล้วบัดนี้เนาะเฮ็ดอยู่เนาะ
เออ
แล้วเขาเกี่ยวเกี่ยวอยู่ดิ
บ่จ่ายก็ให้เอาแล้วสิเฮ็ด
เออเออ
เธอละเส้นก็เกี่ยวอยู่
เฮ็ดเต็มมืออยู่ว่ะ
พี่น้องเอ้ยแท้เบิ่งเบิ่งเอามามาเป็นตะคึกตะก้องให้แหน่สิเกี่ยว <laughs> บ่เมื่อยบ่เมื่อยปานใดดอกว่าตอนนี้ มีอันจับอยู่ตัวนี้น่ะ เออ ก็ ก็เบิดหญ้าสิได้เลยบ่พ่อนี่ มันบ่ปั้นมันบ่นั่นบ่
มันสิเป็นหยัง
แต่แต่ละมันเป็นหญ้าใช่ไหม
ได้ก็หมักเขาเนาะ
ยันว่ายันว่ามันปั้นมันเข้านำกัน
อ๋อเขาก็ได้อยู่หญ้านี่นะ
อืม
แห้งเนาะมันแห้งแล้วตามไปที่ไป
หญ้าได้อยู่ขยัน มันบ่ได้มันหลายพวก
ยันว่ามันเข้านำกัน อืม อืมอืม โอ้ไปเลือกพอแฮงเลยเนาะ
เยอะ
ฮอดฮอดบุญที่ชงก็บ่แล้วได้เบิ่งคันเลือกนี่ <laughs> ลีพี่น้องเอ้ย
เพื่อนหาบ่เฮ้ย
สิ้นเดือนนี้ก็แม่นแล้วนี่บ่ฮอดสิ้นเดือนนี้ถ้าวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่เขาเจ้าก็เล่นแล้วนี่
วันที่สองวันที่ห้าดิ
แม่นใกล้แล้วไดพี่น้องเอ้ยตกหน้าแล้งมานี่บะมีแต่งาน
เขาหนาหนาวได้เนาะ
หนาวแล้วไดเมื่อคืนนี่ก็หนาวแล้วไดเจ้เอ้ย
นี่เราบอกเครื่องน้ำอุ่นว่า
เฮ้อ
ข่อยมาเกี่ยวเขาชื่อเครื่องน้ำอุ่นได้เฮ็ดเลยข่อยหนาวเลย
ชื่อเขา เออเท่าไรอันค่าเครื่องน้ำอุ่นน่ะ
โอ้จักสองสามพันคนว่ะ
กลัวไดคือได้ยินว่าสี่ห้าพันพู้
หาพันได้สองก่อนแต่ใบว่ากินอีกสองสามพันคนเว่ากับพอดี
มันแล้วแต่ยี่ห้อเหรอวะ
แต่แต่ให้ห่อได้
มันแล้วแต่ยี่ห้อ
เอาลดราคาข่อยก็ยังว่าไปแล้วซื้อมาให้แน่ว่ะฝากซื้อบ่เพิ่นว่าเออฝากอยู่ว่ะ
ลังเลอยู่กับผัวเมียเพิ่นสิเอาหรือบ่เอานะ
ยังมันยังบ่ได้มีนะเฮือนบ่ลีก็ได้
ลุงบุตรเรามีได้เรา
บ่บุญเพิ่นมีแล้วเนาะ
เราเอาพร้อมกันเลยกับปั๊มน้ำ
อืมฮึบอืม
ซื้อเท่าไหร่ว่าเราซื้อสี่พัน
เห็นอยู่บ่เห็นคักอยู่บ่
หน่อย
<laughs>
เออแต่กล้องเจ้าดิ
บ่เมื่อยแล้ววะได้อยู่แล้ววะตอนนี้อันนั้นให้เราจับบดสองมือเนาะเราก็บ่ไหวแล้วล่ะฮึบ
แต่ว่ามือไปบังกล้องเพิ่นก็คือ
มาบังเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเช็คเบิ่งก่อนเด้อป๊าดโตพี่น้องไอ้เนาะ
จะบ่จักความสิเอาบ่
เอออันเกี่ยวผู้เดียวนี่บ้า
ให้เนาะ
เห็นแล้วว่าอยู่
เนาะ
เดี๋ยวผมวิ่งจะก้มในห้อยแล้วว่ะแต่ทางไหนแล้ว
นั่งให้อยู่นี่แหละอันเป็นความเล่าดีเราแหละอันนี้ไปได้ได้เป็นอันนี้จ้างน้องมวยมาสิบคนนี่ก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ยบ่แล้วดอกมือหนึ่งน่ะ
มาแล้ว
เบิ่งคักแล้วต่อลงพุ่นผู้
หอมยาวได้ปุ๊
แม่น
พวกนี้
บ่แล้วง่ายดอก
เป็นว่าสี่ให้กับพี่
คือว่าเขาตอนบ้านคือว่าบ่กระสอบหนึ่งบ่จักตัว
วันนี้
อ่า
เขาชอบชอบหุ่น
อ่า
พูนว่า
มาของงานจะเรียนให้นี่แหละโอ้
ที่เราชอบนึงเอาของเขาเองชอบนึง
อืมฮึมาอยู่ว่าบืนกะ
เฮ้ยมา
มาอยู่
มาที่เจ้า
<laughs> มาคือก็
แล้วเราว่ารถเอาไว้ห้างอยู่แล้วว่ะ
มา ย่างตั้งแต่บ้านจนฮอด ห้างนั้นเตียงพุ่น
ย่างเอาบ่น่ะ
โดย
เออตายตายตาย
ไปยังมา ดูน้อยทำไมอ้วนนี่
เนาะ
เสียมามาละ
ย่างมาแต่บ้านน้อยพุ่นบ่ ปาดโธ่
น่าเขตใกล้ทำงาน
พูดเลย
บ่จักบ่จักทางนั้นไหม
โอ้ชนะไอ้ตานี่ ความไปเจียงตะวาฮะ
อืม
แต่หน้าค้ำแล้ว
ไปปู
เนี่ยลงไปอยู่เลย
อืม
บ่จักบ่เคย มีสั่งทางที่เก่าแล้ว มันเป็นเนาะ
แล้วตะวาแพงไง หน้าคอยตาลงไปแต่หน้าตาแต่หน้าตะวาแพงฮะ แต่ความเขาว่า
ตัวมึงไปง่ายเนาะ
อันนี้แค่หน้าขาหอเนี่ยหน้าขากับเปิ้ลนะ
บ่จักบ่จักบ่จักใส่ย่างเมื่อจนหมาไล่หัวเนาะ เมื่อตามทาง
โอ้ยเนาะ
ถือว่า
อืมอืมอืม
จากทาง
เจ้าก็ย่างมาตอนแรกก็ย่างเมื่อ
ตายจะเอาเจได้บาทนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม มามาพอแล้วบาทนี่ <laughs> จังหน่อยสิต่อ <laughs> พี่น้องเอ้ย เกี่ยวคักอยู่
ว้าวกำโหกแล้วมามันก็แดงงามไหน
หมากมันงามอยู่เนาะหมากมันเนาะ อืม โอ้ย
ถ้าโยนเป็นหมาเนี่ยมันตัดเอาสั้นๆก็ได้อยู่ ตอนนั้นที่มันเห็นบ่ได้เท่านี้เพราะ
เกินในลิ้นมาเนาะ
เกินพ้น
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย
นี่ตัดสั้นพอดีคุยปลายหญ้าได้ได้อยู่
เขางามอ่ะเกี่ยวเลยเข้าบ่ไปไสเนาะงามเลย ได้แล้วเป็นร้อยอ่ะ เกี่ยวเกี่ยวมาบ่ไปไส
งามเกินเกี่ยวบ่ไปบ่มาบ่ อืม
ได้นี่นะครับมันมันจะเจอได้ฮอดสามสิบผู้
อืม
ระดับ
แม่นแล้วเนาะแม่นจริงเนาะ
งามอยู่ได อืมอืม
อันนี้เราเบิ่งไง
เอาดำมาแล้ว
เรียนให้หมักเขา
หน้ารุดไม่บัดบ่มีกี่พุ่นใช่ รุดดินออกเบิดแล้ว
ได้เหลือมันกว้างอยู่แต่น้ำนี่มันฮอด น้ำนี่มันฮอดบ่มีไปจังสิพี่น้อง ย่างเขาก็ได้นี่นะ บ่มีหยังเลย โอ้ ตายไปเลย อ่า หม้องคักก็คักอยู่ น้ำบ่อยู่นะ
น้ำอ่างไปลูกงุ่ม
อยู่อยู่ น้ำทันบกยังบ่จัก
พูดติ อยู่พูดงามอยู่บ่ลองบ่แลง
เออเจ้ายืนหันแล้ว
ฮะ
ยืนหันแล้ว
มันโฮมบ่
แม่น
<laughs> อ้าวโธ่จักโตใหญ่ช่ำใดพี่น้องเอ้ย
มันห่มได้
จนเป็นโฮมให้ คนได้ค่อยก็ได้
บังห่มเนาะ
อืม
บัง บังแดดเป็นบังห่มแดด
<laughs>
เกี่ยวเดียวก็พอหายอยู่หรอก
เอาบ่อยู่ได้อยู่ไอ้คนละหลายแสนดูเพิ่นเกี่ยวสองคนแล้วนี่
โอ้ ได้หลายอีก
เพื่อจะได้เพื่อจะเบิดมือหนึ่ง อ่าพี่น้องเอ้ย ผักขะแยงสอนแต่ผักขะแยงเนาะบ่มีมะขามบ่แถวนี้ฮึ
โอ้ราคาดีตู้
มีบ่
เจียวข่อยก็แต่งกับพี่
อืม เรียบร้อยเลยติตายบ่ได้เอามาซ้ำกินเนาะ
ข่อยแต่งเรียบร้อย
พี่น้องเอ้ย นั่งใส่อยู่นี่บะ
โอ้คือได้จ้ะ
คักโพดแล้วนี่
ถ้าก็ยังดึงใส่ดิ
โอ้ยขะแยงหลายครับ
หญ้าก็ไปจะนั่งทั้งติ
นี่ นั่งได้คักอยู่นอนได้เลยแบบนี้พี่น้องเอ้ย อืม ใช้เกี่ยวเจ้ามาอยู่บ่
เอามา
โอเคโอเค ไปพี่น้องเอ้ยบ่ลี ขออนุญาตปิดคลิปก่อนบัดนี้เกี่ยวข้าวก่อนได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่ทันฮอดครึ่งยังบ่ทันฮอดครึ่งครับ เกือบครึ่งแล้วเนาะมาฮอดนี้ฮอดเกือบครึ่งแล้ว พี่น้องเอ้ย อ่าไปบ๊ายบายแล้วบัดนี้เด้อสักนะพี่น้องเอ้ย อ่าโดยโดยไปพี่น้องเอ้ย อ่าฝากเป็นกำลังใจให้ ห้าหกคนเท่านี้พี่น้องเอ้ย นายุ่งนายองอยู่ป่าหญ้านี่แหละมันนี่เนาะอ่าไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายบริขอตัวเกี่ยวข้าวก่อนบัดนี้นะพี่น้องเนาะ อ่าเจ้าพี่น้องให้อยู่ดีมีแฮงอาจจะเล่นในศีลในธรรมบัดสุขุทุกคนไปแล้วพี่น้องเกี่ยวข้าวก่อนเนาะ อ่าสามคำพี่น้องเอ้ยโดย